เคยมีผู้ชายคนหนึ่งนะมาหาที่กุฏ นะเขาก็เล่าว่าเดินทางมาจากโคราช นะกว่าจะมาถึงวัดนี่ก็ ใช้เวลาพอสมควรเพราะว่าไม่รู้จักทาง ก็สนทนากันสักพัก แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยอยากได้ฟังข้อธรรม สำหรับการ ดำเนินชีวิต ก็เลย แนะนำเข้าไปว่าเนี่ยให้อยู่กับปัจจุบัน เขาได้ยินเขาก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยนะเพราะว่า คาดคงคาดหวังว่าอยากจะได้ฟังธรรมะอะไรที่มันลึกซึ้ง คงไม่นึกว่าเนี่ยจะได้ฟัง หรือได้คำแนะนำที่มันดูดาดดาด ธรรมดาธรรมดา สักพักก็คุยกันต่อนะ แล้วเขาก็ พูดถึงปัญหาว่า ระยะหลังนี่มันรู้สึกมัน จิตใจฟุ้งซ่านมีความเครียดมีความวิตกกังวลเหลือเกิน อาตมาก็เลยบอกว่าก็เนี่ยเป็นเพราะว่า ใจไม่อยู่กับปัจจุบันนะ เขาก็เลยฉุกคิดขึ้นมานะเออ จริงนะ ไอ้ที่คิดว่าการอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันเป็น ธรรมะง่ายๆพื้นๆที่ เหมือนหญ้าปากคอกเนี่ย ที่จริงมันไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆเพราะถ้าทำแล้วเนี่ยเขาคงจะไม่มีปัญหาเครียดวิตกกังวลฟุ้งซ่าน ความทุกข์ของผู้คนเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยจะว่าไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็เกิดจากการที่ไม่รู้จักอยู่กับปัจจุบันเนี่ย แม้ว่าจะได้ยินประโยคนี้มาเยอะนะแต่ว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเห็นว่ามันง่ายหรือเพราะว่า ไม่ค่อยได้ปฏิบัติก็ได้ ให้เราลองพิจารณาดูนะเนี่ย ความทุกข์ใจที่มันเกิดขึ้นกับเรานะ ในแต่ละวันนะ หรือว่า ตลอดทั้งวันเนี่ย อาตมาว่าเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เกิดจากการที่ ไม่รู้จัก อยู่กับปัจจุบันให้เป็น ก็คือ ปล่อยใจให้ไหลไปอยู่กับเรื่องราวในอดีต เรื่องราวในอดีตนี่ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่ เป็นเหตุร้ายเจ็บปวด เช่นความสูญเสียคนรักของรัก ความผิดพลาด ความล้มเหลว การถูกเบียดเบียน ถูกกลั่นแกล้ง ถูกต่อว่าด่าทอเท่านั้นนะ แค่นี้ก็หนักอยู่แล้ว แต่ว่า แม้กระทั่ง นึกไปถึงสิ่งที่ หรือช่วงเวลาที่เรามีความสุข ได้ไปเที่ยว ได้ไป เยี่ยมเยียน พบปะญาติพี่น้อง ได้ไปสังสรรค์กับหมู่มิตร อันนั้นก็ สามารถทำให้เราเป็นทุกข์ได้นะ เมื่อเราย้อนกลับมาดูปัจจุบันว่าตอนนี้เราทำอย่างนั้นไม่ได้ อย่างเช่นช่วงที่ผู้คนเก็บตัวที่บ้านนะ เนื่องจากโรคโควิดระบาดเนี่ย หลายคนมีความทุกข์ทั้งๆที่ไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วย แล้วก็ยังมีกินมีที่พัก นะแถมยังสามารถจะดูหนังฟังเพลง ได้เหมือนเดิม แต่พอนึกไปถึงช่วงก่อนโควิดที่ มีอิสระเสรีที่จะไปเที่ยวไหนได้ นะ ได้ไปเยี่ยมญาติพี่น้องได้ไปกอดนะ ลูกกอดหลานที่น่ารัก แต่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว ก็เลยเกิดความ อึดอัดนะเกิดความ ไม่พอใจ อย่างพวกเราตอนนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้มันก็สบายดีอยู่แล้ว อากาศก็เย็นสบาย แมลงก็ไม่ค่อยรบกวนมาก ท้องก็ยังอิ่มอยู่นะ อาจจะมีง่วงบ้าง ไอ้ความปกตินะความสบายแบบนี้แหละ มันจะเปลี่ยนไปกลายเป็นความ ทุกข์ขึ้นมาเลยนะเมื่อเรานึกถึง อดีต โดยเพราะอดีตที่ เกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายขึ้นมา ความสูญเสียความพลัดพราก พอนึกถึงมันก็เสียใจอาลัยอาวรณ์ นึกถึงคนที่เขาแกล้งเรา เมื่อเกิดความโกรธขึ้นมา มันเกิดขึ้นจากอะไรนะมันเกิดขึ้นจากความคิด และเป็นความคิดที่ไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน นอกจากไหลไปอดีตแล้วเนี่ยนะใจก็มักจะ ลอยไปอนาคต นะแล้วก็ นึกวาดภาพปรุงแต่งเกี่ยวกับเหตุการณ์ข้างหน้า บางทีไปนึกถึง งานการที่รออยู่ งานการที่ ค้างคามากมาย แค่นี้เนี่ยใจก็รู้สึกหนัก รู้สึกหนักใจวิตกกังวลขึ้นมาหรือว่านึกถึงหนี้สินที่ต้องชำระ ไม่ใช่พรุ่งนี้แต่ว่าปลายปี แค่นึกนี่ก็จิตใจก็ห่อเหี่ยวแล้ว นึกถึงลูกนึกถึงหลานนะว่าจะไปเรียนต่ออย่างไร จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ไหม มันเป็นเรื่องอนาคต และพอนึกไม่นึกเปล่าๆก็นึกไปในทางลบทางร้ายว่าถ้าเกิดเขาสอบไม่ได้ถ้าเกิดเขา ทำไม่ได้อย่างที่คิดทำอย่างไร พอคิดเข้าก็วิตกกังวล แม้กระทั่งเวลาทำงานเนี่ยหลายคนก็ทำงานแบบไม่มีความสุขนะ ไม่ใช่เพราะงานมันยาก หรืองานมันหนักนะแต่ว่าใจมันคิดไปถึง ผลข้างหน้าแล้ว คิดถึงความสำเร็จคิดถึงผล พอนึกแล้วก็ อยากจะให้มันเสร็จไวๆหรือพอนึกไปแล้วก็เกิดความวิตกกังวลว่าถ้าเกิดมันไม่เป็นไปตามเป้า ทำไม่ถึงเป้าจะทำยังไง หรือถ้าเกิดเจ้านายเขาไม่พอใจ หรือมีคนเขา วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะจะทำอย่างไรเขาจะ ต่อว่าเขาจะ ท้วงติงหรือด่าทอ พอนึกว่าภาพไปอย่างนั้นเนี่ยนะมันก็เกิดความเครียดขึ้นมา ความเครียดในการทำงานนะของผู้คนเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพราะว่า งานที่กำลังทำอยู่ข้างหน้านี่มันยาก แต่เป็นเพราะใจเนี่ยมัน ไหลไป นะถึงอนาคตละไปนึกไปมโนข้ามช็อต และทำให้เกิดความกังวล ที่ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาเครียดเขาวิตกกังวลก็เพราะเนี่ยใจเขา ไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน นึกไปถึงอนาคต นึกไปถึงภาพ นึกไปถึงปัญหา แต่ถ้าลองเอาใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันนะ ไอ้ความทุกข์มันจะลดลงเยอะเลยนะความเสียใจความคับแค้น ความ วิตกกังวลความเครียด หรือความไม่พอใจนะในสภาพที่เป็นอยู่ เวลาเราเครียดเวลาเรา วิตกนะลองดึงใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันดู แต่ก็คงไม่ง่ายนะสำหรับคนที่ชอบปล่อยใจ ให้ไหลให้ลอย แม้กระทั่งเวลาใจลอยเนี่ยนะ หลายคนก็คิดว่าเออใจลอยมันก็ดีนะ มันทำให้เราเนี่ย ไม่ต้องเอ่อ ทุกข์อยู่กับปัจจุบัน เวลามีงานมีการ งานมันเยอะลองปล่อยใจลอยสักหน่อยใจลอยฝันถึงเรื่องการได้ไปเที่ยวต่างประเทศ ได้ไปกินอาหารอร่อยได้ไปเจอเพื่อนได้ไปสังสรรค์ ใจลอยมันก็สบายนะ มันก็เพลินแต่ ประเดี๋ยวเดียวใจมันจมแล้วพอเดี๋ยวมันก็เผลอแวบไปนึกถึง เหตุร้ายในอดีต ไปนึกถึงปัญหาที่ รออยู่ข้างหน้า ใจมันจมเข้าไปในความทุกข์เลย งั้นการปล่อยใจลอยเนี่ยนะมันก็ไม่ใช่ว่า จะทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริงนะ แถมจะเป็นตัวเพิ่มความทุกข์ด้วย งั้นต้องรู้จักนะพาใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน แต่อยู่กับปัจจุบันก็ต้องอยู่ให้เป็นนะ เพราะว่า ควรไปเข้าใจว่าเนี่ย พุทธศาสนาสอนให้วางอดีต นะ วางอนาคต ก็เลยไปคิดว่าสอนให้ไปจมอยู่กับปัจจุบันอันนี้ก็ไม่ใช่นะ อดีตก็ควรจะวางอนาคต ก็ควรจะปล่อยนะ โดยเพราะถ้าหากว่า ไปนึกถึงแล้วเนี่ยมันทำให้เกิดความกังวลอย่างที่พระเจ้าตรัสว่าเนี่ย บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง อันนี้ความหมายง่ายๆคือว่าให้วางอดีตนะ แล้วก็วางอนาคตแต่ไม่ใช่ไปยึดปัจจุบันนะ ยึดปัจจุบันนี่ก็ไม่ใช่นะถ้าไปยึดมันก็ทำให้ทุกข์นะ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยนะ มีการสนทนาครั้งหนึ่งที่น่าสนใจนะ เป็นการสนทนาระหว่าง พระองคุลิมานนะ กับพระที่เป็นภันเตชื่อพระนันทิยะ พระองคุลิมานเนี่ยเพิ่งบวชใหม่ๆนะท่านก็เป็นผู้ที่มีความใฝ่รู้ พระพุทธเจ้าแนะนำว่าให้รู้จักไปหากัลยาณมิตร ท่านก็ไปขวนขวายหากัลยาณมิตรก็ไปพบ พระนันทิยะนะ ซึ่งท่านก็มีอาการสำรวม ตอนนั้นก็อยู่ เชตวันเหมือนกัน พระองคุลิมาลก็ไปถามพระนันทิยะว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนอะไรท่าน พระนันทิยะตอบน่าสนใจนะท่านตอบว่า พระผู้มีพระภาคสอนว่า ให้ปล่อยให้วางทั้ง ข้างหน้า ข้างหลังและท่ามกลาง ไม่ให้ยึดติด ในอดีต ในอนาคต และปัจจุบัน อารมณ์ที่พอใจหรือไม่พอใจเมื่อเกิดขึ้นก็ให้วางไว้เป็นกองกองณที่นั้น นะถ้าเขาด่าว่าเราบนบก นะก็วางกองไว้ตรงนั้นอย่าเอาลงน้ำ ถ้าเขาว่าเราในน้ำก็ให้วางกองตรงนั้น อย่าเอาขึ้นบก ถ้าเขาว่าเราใน เมืองก็ให้วางกองไว้ตรงนั้นอย่า เอาเข้าเชตวัน ที่ท่านพูดนี่น่าสนใจนะ เป็นข้อความที่ง่ายๆนะแต่ว่า มีความหมายที่ลึกซึ้ง ก็คือว่า ไม่ใช่แค่วางอดีตแล้วก็วางอนาคต แต่ว่าปัจจุบันก็ต้องวางด้วย ปัจจุบันในที่นี้คืออารมณ์ที่ กระทบ นะหรือเกิดขึ้นในปัจจุบัน ทั้งอารมณ์พอใจและไม่พอใจ บางครั้งเนี่ยความทุกข์ของคนเราก็เกิดจากการที่เราไม่รู้จักวางปัจจุบันนะ เช่นเวลามีเสียงดังเนี่ยนะมีเสียงดัง ขณะที่กำลังฟังคำบรรยายหรือขณะที่ภาวนาอยู่เนี่ย ไอ้เสียงดังกระทบหูเนี่ยนะเราไม่ชอบ แต่เป็นเพราะเราไม่วางเป็นเพราะเราปล่อยใจไปยึด ในเสียงนั้นเนี่ยมันจึงทุกข์มันจึงหงุดหงิด แดดร้อนเนี่ยนะ มันกระทบกาย บางทีรู้สึกเหมือนกับกายถูกเผา นะ เกิดความรู้สึกร้อนขึ้นมา อันนี้เรียกว่าทุกขเวทนานะทุกขเวทนานี่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ถ้าใจเนี่ยไปแบกไปยึดทุกขเวทนานั้น มันก็ยิ่งนะ ทุกข์ใจเข้าไปใหญ่ไม่ใช่แค่ทุกข์กายเท่านั้น เวลาเราปวดเวลาเรานั่งเนี่ยนานๆเราปวดเราเมื่อยไอ้ความปวดความเมื่อยนี่ก็เป็นอารมณ์ปัจจุบันนะ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยพอ มันปวดเมื่อยเนี่ยก็ใจก็ไปยึดไปแบกเอาไว้ ก็เลยไม่ใช่แค่ เมื่อยกายนะแต่ว่าปวดใจหรือทุกข์ใจด้วย นี่เป็นเพราะไม่รู้จักวางอารมณ์ที่เป็นปัจจุบัน แค่รับรู้ก็พอนะ รับรู้ว่ามีความปวดความเมื่อยมีความรู้สึกร้อน รับรู้ว่ามีเสียงดังนะแต่ว่าไม่ยึด เหมือนกับที่เคยเล่าเนี่ย ลูกศิษย์หลวงปู่บุตรดาได้ยินเสียงเกี้ย ถ้าได้ยินแล้วเนี่ยนะวาง มันก็ไม่ทุกข์แต่เพราะว่าไม่ยอมวางไงใจไม่ยอมวางใจก็ไป ไปยึดที่เสียงเกี้ยหลวงหลวงปู่บุตรดาใช้คำว่าไป หูไปรองเสียงเกี้ยเอาหูไปรองเกี้ย เอาหูไปรองเกี้ยคือ ใจมันไปยึดนะกับอารมณ์ปัจจุบัน มันก็เลยทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้กระทั่งปัจจุบันนี่ก็ต้องรู้จักวางนะ ไม่ใช่แค่วางอดีตหรือวางอนาคต แต่ปัจจุบันก็ต้องวางด้วย คราวนี้คำว่าอยู่กับปัจจุบันเนี่ย นะ มันไม่ได้หมายถึงเพียงแค่ว่า ให้อยู่กับสิ่งหรือเวลาหรือขณะที่เป็นปัจจุบัน เช่นว่ากำลังทำอะไรในขณะนั้นๆ ใจก็อยู่กับสิ่งนั้นด้วย ปัจจุบันในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเวลาหรือขณะ แต่ยังหมายถึงกิจที่กำลังทำอยู่ในขณะนั้นด้วย นะถ้าเรากำลังกวาด บ้านนะถ้าเรากำลังล้างจาน ถ้าเรากำลังอาบน้ำ ไอ้กิจเหล่านั้นก็คือปัจจุบันนะที่เรา ควรจะใส่ใจเอาใจมาอยู่กับสิ่งนั้นเอาใจมารับรู้การกระทำเหล่านั้น ทำอะไรก็ตามในขณะนั้นเนี่ย สิ่งนั้นกิจนั้นก็เรียกว่าเป็นปัจจุบัน อันนี้ก็รวมไปถึงเวลาเราคิดวางแผนเกี่ยวกับอนาคตด้วยนะ วางแผนเกี่ยวกับอนาคต ถึงแม้ว่า มันเป็นเรื่องในอีก ห้าปีข้างหน้าหรืออีกสามปีข้างหน้าหรืออีกสามเดือนข้างหน้า มันเป็นเรื่องอนาคตก็จริงแต่ถ้ามันเป็นงาน สิ่งนั้นเนี่ยก็คือปัจจุบัน ในทำนองเดียวกันนะเวลาเรานึกย้อนไปถึงชีวิตที่ผ่านมาในรอบปี หรือว่าทำงานการเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ อยากจะย้อนนึกไปเพื่อประเมินผล ว่า ทำได้ดีแค่ไหนมีความสำเร็จมีความล้มเหลวอย่างไร การที่มองย้อนไปถึงเรื่องราวหรือถึงกิจกรรมในอดีตแบบนั้นเนี่ยก็ถือว่า เป็นปัจจุบันได้นะถ้าหากว่าเรานึก นะอย่างมีสติ วางแผนก็ดีเกี่ยวกับอนาคต นะประเมินถึงสิ่งที่ทำมาแล้ว ในอดีต ถ้าใจเราอยู่กับสิ่งนั้น อันนั้นก็เรียกว่าเราก็ยังอยู่กับปัจจุบันนะ ไม่ใช่พุทธศาสนาห้ามไม่ให้มองอดีตไม่ให้ วางแผนเกี่ยวกับอนาคตไม่ใช่ เพียงแต่ว่า ต้องเกี่ยวข้องกับอดีตและอนาคตให้เป็นอย่างที่ว่าเนี่ย ถ้าเกี่ยวข้องไม่เป็นมันก็จะเกิดความอาลัยอาวรณ์ มันไม่ได้เป็นการนึกถึงอดีตอย่างมีสติแต่มันหลงเข้าไปแล้ว ก็เลยเกิดอาการที่เรียกว่า นึกถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย นึกถึงอนาคตวางแผนเกี่ยวกับอนาคตก็เหมือนกันถ้าวางแผนอย่างมีสติ นะ อย่างนี้ก็เรียกว่าอยู่กับปัจจุบันสิ่งที่ทำอยู่นี่ว่าเป็นปัจจุบัน แต่ถ้า นึกไม่เป็นเนี่ยมันก็หลง มันก็เกิดความเครียดเกิดความพะวงเกิดความวิตกกังวลกลายเป็นทุกข์ขึ้นมา ให้เข้าใจนะว่าเวลาพูดถึงอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันไม่ไม่ได้หมายถึงว่าให้ใจอยู่กับ ปัจจุบันขณะเท่านั้นแต่หมายถึงใจอยู่กับกิจที่กำลังทำ ในขณะนั้นๆด้วย แม้เป็นกิจที่เกี่ยวกับการ หันไปมองอดีต หรือ วางแผนเกี่ยวกับอนาคต เพราะฉะนั้นวางแผนเนี่ยทำได้ นะ นึกถึงอดีต ประเมิน ทบทวน สิ่งที่ผ่านมาอันนี้ทำได้ แต่ขอให้ใจนะมันมีให้ใจมีสติไม่ใช่คิด เรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวก็แวบไปนะไปเปิดโทรศัพท์ไปดูข้อความ หรือคิดวนไปวนมานะตอนแรกก็วางแผนเกี่ยวกับอนาคต นะ ว่าปีหน้าจะทำอะไร ไปเดี๋ยวใจลอยแล้วไปนึกถึงเรื่องไปเที่ยว อย่างนี้เรียกว่าไม่อยู่กับปัจจุบันขณะแล้ว นะใจมันไม่ได้อยู่กับกิจที่ทำ หรือตั้งใจทำในขณะนั้นๆ แต่ว่ามันก็ ต้องดูด้วยนะว่ากิจที่ทำเนี่ย ในเวลานั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สมควรหรือไม่ การอยู่กับปัจจุบันให้เป็นเนี่ยรวมถึงว่า รู้ว่าในเวลานั้นควรทำกิจอะไร คนที่กำลังเล่นเกมออนไลน์ทั้งๆที่ มันเป็นเวลา ที่จะอ่านหนังสือเตรียมหนังสือเตรียมสอบ การที่เอาใจไปอยู่กับเกมออนไลน์เนี่ย อันนั้นเรียกว่าไม่ได้อยู่กับปัจจุบันแล้วนะเพราะมันไม่ใช่กิจที่ควรทำกิจที่ควรทำตอนนั้นก็คืออ่านหนังสือเตรียมนะ ดูหนังสือสอบ นะหรือว่านักปฏิบัติธรรมเนี่ย ไปคลุกคลีตีโมงกัน สนทนากันสนุกสนาน ไอ้การสนทนานั้นเนี่ยนะ มันไม่ได้เป็นกิจที่พึงทำในปัจจุบันนะ กิจที่พึงทำในปัจจุบันคืออะไรก็คือปฏิบัติ นะคือคือการภาวนา ไม่ใช่ว่าอยู่กับปัจจุบันนี่หมายความว่าเราจะ เอาจิตไป อยู่กับสิ่งที่ทำอะไรก็ได้ ดังการที่คนเราเนี่ยจะ อยู่กับปัจจุบันได้อย่างแท้จริงเนี่ย มันต้องมีสติด้วย สติที่ทำให้ใคร่ครวญว่าไอ้สิ่งที่ทำอยู่ตอนเนี้ย นะมันสมควรไหม คนที่กำลัง กินเหล้าหรือว่าเพลิดเพลินสนุกสนาน ทั้งๆที่ ควรจะใช้เวลานั้นเนี่ยไปดูแลลูกหรือไปทำงาน ไอ้การกระทำอย่างนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เป็นการอยู่กับปัจจุบันนะ บางคนนี่ นะ มี เอาข้ออ้างว่าเนี่ยผู้เจ้าสอนให้อยู่กับปัจจุบันเพราะฉะนั้นในขณะที่เรากำลัง เที่ยวเตร่ กินเหล้า เล่นวิดีโอเกมหรือเล่นโทรศัพท์นี่ ให้อยู่กับมันอย่างเต็มที่ไปเลยนะ ไม่ต้องคิดเรื่องอื่นนะวางเรื่องงานเรื่องการวางหน้าที่ความรับผิดชอบไว้ก่อน อันนั้นไม่ใช่ ที่จริงอันนั้นเนี่ยตรงข้ามเลยนะอันนี้เราไม่อยู่กับปัจจุบันแล้วเพราะปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่ควรทำในปัจจุบันคือ นะการทำงานการ ปฏิบัติธรรม หรือว่าการดูแลลูกการดูแลครอบครัว ส่วนใหญ่เนี่ยนะเวลาเราทำอะไรแล้วทำด้วยความหลงด้วยความเพลิดเพลินเนี่ย อันนั้นเรียกว่าไม่ได้อยู่กับปัจจุบันแล้ว เพราะว่ามันทำให้เราลืมละเลย สิ่งที่ควรทำในเวลานั้น งั้นถ้าอยู่กับปัจจุบันจริงๆเนี่ยชีวิตเนี่ยมันจะ เต็มไปด้วย สิ่งที่พึงปฏิบัติ ก็จะทำหน้าที่ ที่พึงมีเนี่ยอย่าง ถูกต้อง ถ้าคนที่อยู่กับปัจจุบันจริงๆเนี่ยเขาจะ ใฝ่ใจนะในการทำหน้าที่ เขาจะไม่ละเลย การทำคุณงามความดี รวมทั้งการฝึกฝนจิตใจ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันจะ ช่วยทำให้ชีวิตเนี่ยมีความสุข และเป็นสิ่งที่ควรทำเพื่อรักษาใจให้ไกลจากความทุกข์นะ แต่แล้วก็ตามเนี่ยบางครั้งเนี่ย ไอ้การนึกถึงอนาคตมันก็มีประโยชน์นะถ้าหากว่าเรานึกถึงอนาคตแล้วเนี่ย มันทำให้เราเห็นคุณค่าของปัจจุบัน อย่างเช่นการเจริญมรณสติเนี่ย การเจริญมรณสติ อันนี้จะว่าไปก็คือการนึกถึงอนาคตนะ เพราะตอนนี้เราทุกคนเนี่ยยังไม่ตายแล้วก็ยังห่างไกลจากความตาย หรือยังไม่มีแนวโน้มว่าจะตายนะ แต่ก็สมควรที่เราจะนึกถึงความตายที่จะเกิดขึ้นกับเราข้างหน้า บางครั้งเนี่ยเราก็นึกจินตนาการไปถึงร่างกายที่แก่งอม นะเจ็บป่วย แล้วก็ กำลังจะตายอันนั้นคืออนาคตทั้งนั้นแหละ มันไม่ใช่ปัจจุบัน แต่เราควรนึกถึงถ้าเรานึกถึงดีๆมันทำให้เราเกิดความไม่ประมาท เห็นคุณค่าของเวลา ในปัจจุบัน และทำให้เราเนี่ยไม่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่าโดยไร้ประโยชน์ เราจะยิ่งนะใช้เวลาที่มีอยู่แต่ละนาทีให้มีคุณค่า จะเร่งทำความเพียร อันนี้มันก็เป็นตัวช่วยทำให้เรา อยู่กับปัจจุบันขณะหรือว่าใช้ปัจจุบันขณะให้มีคุณค่า อย่างที่มีพุทธภาษิตที่เราสวดอยู่บ่อยๆเนี่ย ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ อันนี้พระเจ้าเนี่ยบอกให้เราระลึกถึงความตายซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เพื่ออะไรเพื่อกระตุ้นให้เราทำความเพียรในวันนี้ แล้วถ้าเราทำความเพียรในวันนี้เนี่ยนั่นก็แสดงว่าเรากำลัง อยู่กับปัจจุบันขณะ หรือว่า รู้จัก ใช้ปัจจุบันขณะให้เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเข้าใจว่าปัจจุบันขณะนั้นไม่ได้หมายความว่าไปนึกถึงเรื่องอนาคตไม่ได้ไปนึกถึงเรื่องอดีตไม่ได้ เรานึกถึงได้แต่นึกอย่างมีเป้าหมาย แล้วก็นึกเพื่อการใคร่ครวญพิจารณา เพื่อทำให้ชีวิตของเราในปัจจุบันเนี่ยมันมีคุณค่ามันมีความหมาย มันมีประโยชน์ ไม่ใช่ปล่อยให้ วันเวลา ผ่านไปหรือว่าหายใจรดทิ้งไปเปล่าๆและการที่จะอยู่ปัจจุบันขณะได้เนี่ยสิ่งสำคัญคือต้องมีสติ เพราะถ้าไม่มีสติมันก็ทำให้เรา นะไหลไปใจไหลไปอดีตลอยไปอนาคต หรือมิฉะนั้นก็ทำให้ใจเนี่ยมันเพลิดเพลินกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ซึ่ง ไม่มีประโยชน์เป็นแค่ การปลนเปลือกิเลส ทำให้เราละเลยสิ่งที่ควรทำ ในเวลานี้ในขณะนี้ นะทำให้เราละเลยหน้าที่ ที่ควรทำ ในปัจจุบัน และสติมันยังทำให้เราระลึกได้ว่า ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ นะ บางทีเรากำลัง ขณะที่เรากำลังฟังธรรมเนี่ยแต่ว่าใจเราไหลไปละไหลไปอดีตไหลไปอนาคต ขณะที่เรากำลังเดินจงกรมสร้างจังหวะนะตั้งใจจะให้อยู่กับปัจจุบัน แต่ว่าใจมันไหลไปแล้ว นะไปอดีตบ้างไปอนาคตบ้าง จิตจะกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ไงก็ต้องมีสติ สติทำให้เราระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ความระลึกได้มีสองอย่างนะระลึกได้ถึงเรื่องราว ในอดีต กับการระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ หรือระลึกได้ในปัจจุบันขณะ งั้นใจเราจะอยู่กับปัจจุบันจะกลับมาปัจจุบันได้ก็เพราะว่ามันมีสติระลึกได้ว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ รวมทั้งระลึกได้ว่าควรจะทำอะไรในเวลานี้ ไม่ใช่เล่นเกมไม่ใช่สนุกสนาน นะไม่ใช่เฮฮาปาร์ตี้ไม่ใช่คุกคี นะแต่คือ การภาวนาคือการทำหน้าที่คือการทำความดี หรือการเตรียมตัวเพื่อที่จะจะรับมือกับความทุกข์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อย่างเวลาเราพิจารณาอภิณหปัจจเวกเนี่ยเรามีความแก่เป็นธรรมดาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เรามีความตายเป็นธรรมดา เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจพวกนี้มันเป็นเรื่องอนาคตที่จะต้องเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอน เมื่อเรามีสติระลึกนึกถึงความจริงข้อนี้ มันทำให้เราเนี่ยขวนขวาย ทำความเพียรในปัจจุบันนะไม่ปล่อยให้เวลาในแต่ละนาที ผ่านเลยไปโดยไร้ประโยชน์ งั้นเราจะมี เราจะอยู่กับปัจจุบันได้อย่างแท้จริงเนี่ย ในการเจริญสติ หรือการใช้สติเพื่อเตือนใจเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ เช้านี้เพียงเท่านี้นะกราบพระ